ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดวิดีโอยอดเยี่ยมเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์กันด้วยนะครับ การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างคอนเทนต์ดีๆต่อไปได้ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Renault R สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ไฟฟ้าที่นำตำนานคลาสสิกกลับมาในรูปแบบทันสมัย ในด้านการออกแบบภายนอก Renault R สี่ ใหม่ผสมผสานเสน่ห์แบบดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย รูปทรงเหลี่ยมและท่ายืนตัวตรงยังคงกลิ่นอายของ อาร์ สี่ รุ่นคลาสสิกขณะที่ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ล้ำซุ้มล้อที่ดูแข็งแกร่งและเส้นสายตัวถังที่เรียบคมช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ตัวเลือกสีทูโทนและล้ออัลลอยสวยงามเพิ่มความโดดเด่น พร้อมช่วงล่างที่ยกสูงเล็กน้อย ให้ความรู้สึกแบบ crossover เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและเส้นทางลุยเบาๆ Renault R สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าล้วนพร้อมตัวเลือกแบตเตอรี่ สอง ขนาด ผู้ขับขี่สามารถเลือกแบตเตอรี่ขนาดเล็กสำหรับการใช้งานในเมือง หรือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่สำหรับระยะทางที่ไกลขึ้น มอเตอร์ไฟฟ้าให้การตอบสนองที่นุ่มนวลและฉับไว แรงบิดมาเต็มตั้งแต่ออกตัวทำให้การขับขี่เงียบและมั่นใจทั้งในเมืองและบนทางหลวง ในด้านความประหยัดพลังงาน Renault R สี่ โดดเด่นด้วยการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาว ระบบชาร์จไฟจากการเบรกแบบ Regenerative ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน และรองรับการชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาราว สามสิบ นาทีเพิ่มความสะดวกสำหรับการใช้งานประจำวัน Renault R สี่ มีให้เลือกหลายระดับการตกแต่งรุ่นเริ่มต้นเน้นความคุ้มค่ามาพร้อมระบบ Infotainment สมัยใหม่ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและระบบความปลอดภัยพื้นฐานรุ่นระดับกลางเพิ่มความสะดวกสบาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน แท่นชาร์จไร้สายและวัสดุภายในที่ดูพรีเมียมขึ้น ส่วนรุ่นท็อปมาพร้อมเบาะนั่งอุ่น ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง และรายละเอียดตกแต่งพิเศษ ด้านราคา Renault R สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกวางตำแหน่งอย่างแข่งขันได้ในกลุ่มรถ crossover ไฟฟ้า ราคาเริ่มต้นเข้าถึงได้ง่ายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการก้าวเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้า และยังมีตัวเลือกที่หลากหลายสำหรับผู้ที่ต้องการฟีเจอร์และความสะดวกสบายเพิ่มเติม ภายในห้องโดยสารออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย แผงคอนโซลเรียบสะอาดพร้อมหน้าจอสัมผัสตรงกลาง พื้นห้องโดยสารแบบเรียบช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอย มีช่องเก็บของอเนกประสงค์เบาะนั่งนั่งสบายและสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างลงตัว สรุปแล้ว Renault R สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือการนำตำนานกลับมาสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ย้อนยุคผสมความทันสมัย สมรรถนะที่มีประสิทธิภาพและความคุ้มค่าในการใช้งานจริง หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่มีสไตล์ ใช้งานได้หลากหลายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Renault R สี่ คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ดีๆแบบนี้อีกนะครับ